กาน้ำร้อนแบบใหม่ เป็นกาน้ำร้อนไฟฟ้าที่จะช่วยเปลี่ยนการชงเครื่องดื่มร้อนๆของคุณ ให้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ให้คุณได้อิ่มอร่อยไปกับเครื่องดื่มรสเยี่ยมได้ทันใจ แม้ในชั่วโมงเร่งรีบ หรือแม้แต่ในยามท้องว่าง การใช้งานก็สะดวกสบาย เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัส น้ำก็สามารถเดือดได้อย่างรวดเร็ว แล้วในวิดีโอนี้เราคัดมาให้เพื่อนๆถึง สาม รุ่นด้วยกัน ในงบเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจรุ่นไหน สามารถสั่งซื้อและดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description ได้เลย กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หนึ่ง Sharp รุ่น EKJ-156 รุ่นนี้ขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ รูปทรงสวยงาม เหมาะกับทุกสไตล์การตกแต่ง มีความปลอดภัยสูง และมีระบบตัดกระแสไฟฟ้าทันทีที่น้ำเดือด มีสเกลบอกระดับน้ำ และเพื่อนๆสามารถมองเห็นระดับน้ำได้จากภายนอกได้อย่างชัดเจน และเครื่องนี้ยังมาพร้อมไฟแสดงการทำงานของเครื่อง เมื่อเพื่อนๆใช้งานอยู่เนี่ย ก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดง แต่เมื่อน้ำเดือดแล้ว ไฟก็จะดับลง และตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกคุณภาพเยี่ยม สวยงามคงทน ฝากาต้มน้ำสามารถเปิดได้กว้าง ทำให้รินน้ำและเติมน้ำได้อย่างง่ายดาย รุ่นนี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันให้ หนึ่ง ปี สอง Xiaomi Mi Smart Kettle Pro รุ่นนี้มีขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ต้มน้ำให้เดือดเร็วทันใจภายใน ห้า นาที ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิจากประเทศอังกฤษ และรุ่นนี้ยังออกแบบให้ป้องกันความร้อนถึง สอง ชั้นด้วยกัน วัสดุภายในเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ ที่คุณภาพสูง และภายนอกทำมาจากวัสดุ พี พี มาตรฐานฟู้ดเกรด ปลอดภัย ไร้กังวลอย่างแน่นอน และดีไซน์ของเครื่องออกแบบมาให้มีช่องต้มน้ำขนาดใหญ่ ขนาดรัศมี สิบสาม เซนติเมตร ภายในไร้ขอบ ทำให้ง่ายต่อการเช็ดล้างทำความสะอาด ด้วยปริมาณที่สามารถจุได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำให้ต้มน้ำเพียงครั้งเดียวเนี่ย ก็สามารถเพียงพอต่อการดื่มได้ตลอดทั้งวัน ทำให้ลดเวลาในการต้มน้ำบ่อยๆ หัวปลั๊กไฟฟ้ามาตรฐาน มีความปลอดภัยสูง และมีระบบตัดไฟเมื่อน้ำเดือด เมื่อปริมาณน้ำน้อยก็จะตัดไฟอัตโนมัติ และเมื่อยกกาน้ำขึ้น ไฟฟ้าก็จะตัด และเครื่องนี้ยังมาพร้อมแผ่นรองป้องกันไฟฟ้าช็อตอีกด้วย ดีไซน์การออกแบบฝาปิดกาน้ำ ออกแบบให้การใช้งานนั้นมี สอง ขั้นตอน คือ หนึ่ง กดปุ่มเปิดฝา ฝาจะค่อยเปิดอย่างช้าๆที่ สามสิบ องศา เพื่อป้องกันน้ำกระเด็น และฝาสามารถเปิดได้ถึง เจ็ดสิบห้า องศา และเครื่องนี้ยังมีไฟ แอล อี ดี เพื่อบอกสถานะตรงปุ่มสวิตช์ ที่สำคัญ เครื่องนี้สามารถควบคุมได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Xiaomi อีกด้วย ด้ามจับป้องกันความร้อนใช้งานได้สะดวก ฐานกาต้มน้ำสามารถเป็นที่ม้วนเก็บสายไฟได้ และฐานกาต้มน้ำสามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา รูปแบบการดีไซน์เป็นสไตล์มินิมอลที่รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นและทุกๆวัยอย่างแน่นอน เครื่องนี้ราคาเพียง หกร้อยห้าสิบเก้า บาท แถมมีรับประกันให้อีกหนึ่งปี และมากันที่ตัวสุดท้ายกับ Tefal รุ่น บี ไอ แปดหนึ่งสองห้า รุ่นนี้มีขนาดความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ลิตร กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ เป็นกาต้มน้ำไฟฟ้าที่ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสสตีล มาพร้อมส่วนทำความร้อนที่ฝังอยู่ด้านในตัวเครื่อง เพื่อป้องกันการสัมผัสกับน้ำโดยตรง ทำให้น้ำเดือดได้เร็วกว่า และทำความสะอาดภายในได้ง่ายกว่า มีตัวกรองคราบตะกันสามารถถอดออกได้เพื่อทำความสะอาดได้อย่างสะดวก และด้วยความที่มีตัวกรองคราบตะกรันเนี่ย จะทำให้ช่วยรักษาความสะอาดของกาต้มน้ำไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี ทำให้น้ำในกาต้มน้ำเนี่ยไม่มีรสชาติที่เพี้ยน และไม่มีคราบสกปรกฝังอยู่ และรูปแบบการดีไซน์ฝาปิดเนี่ยเป็นฝาปิดแบบพวยกา เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปในกาต้มน้ำได้ รุ่นนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันศูนย์ให้ถึง สอง ปี สำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ในด้านล่าง description ได้เลย